สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือ EP ที่ 4 ของ พอดแคสต์จาก Nudge Thailand นะคะ หนูชื่อมิลลี่ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาชวนคุยกับพี่แมงปอจาก Nudge Thailand ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แมงปอ ดรพิมพนิษฐ์คอนดี เป็นนักจิตวิทยาการปรึกษานะคะ จากเพจ Nudge Thailand ค่ะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่อง End of History Illusion ค่ะมิลลี่
โอ้ End of History Illusion ชื่อแบบจุดสิ้นสุดของประวัติศาสตร์ฟังดูยิ่งใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะแบบว่าดูเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะคะแต่จริงๆมันก็เกี่ยวได้หมดเลยนะคะมิลลี่ตั้งแต่เรื่องสเกลใหญ่ๆนะคะไปจนถึงเรื่องในชีวิตประจำวันเลยก็จะชวนคุยเรื่องนี้ละค่ะมิลลี่ก็เอางี้เดี๋ยวพี่ถามก่อนว่ามิลลี่คิดว่าอีก3
อืม
ปีข้างหน้ามิลลี่จะเป็นยังไงจะชอบแบบแต่งตัวสไตล์เดิมอยู่ไหมจะชอบฟังเพลงเดิมๆหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืมก็น่าจะใกล้เคียงเดิมนะคะ ช่วงมอต้นน่าจะแบบว่าสวิงไปมาหลายรอบแล้ว หลังจาก3 ปีข้างหน้าน่าจะแบบว่าแต่งตัวคล้ายๆเดิมฟังเพลงก็น่าจะประมาณเดิมนะคะ
อืมเมลี่คิดว่าแบบอีกสามปีน่าจะชอบคนเดิมเลยใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวลองถามดูว่าแล้วสามปีที่แล้วสามปีที่แล้วมิลลี่อายุเท่าไหร่นะสามปีที่แล้ว
อืม เออ13เองอู้
<laughs> ตอนอายุ13 <laughs> ตอนอายุ13เนี่ยมิลลี่ชอบอะไรบ้างอะชอบนักร้องคนไหน
น่าอายอะ เออ สามปีน่าจะแบบว่าพวก เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ Red Velvet NCT อะไรอย่างเงี้ยมั้งคะอุ้ยไม่ได้ดูนานแล้วเนี่ย
<laughs> ใช่ไหมคะอะแล้วแต่งตัวเหมือนเดิมไหมแต่งตัวเหมือนตอนนี้เลยหรือเปล่า
ไม่เหมือนนะคะแต่ก่อนน่าจะยังตลกอยู่
จริงรู้สึกไหมว่าช่วง13เป็นช่วงที่ทุกคนรู้สึกว่าตัวเองตลก เออรู้สึกแบบ
อืม
ลองย้อนกลับไปเนาะเนี่ยค่ะแบบว่าตอนนั้นน่ะรู้ตัวไหมว่าเราจะเปลี่ยนใจแบบรู้ไหมว่าเอ้ยอีกสามปีข้างหน้าเราจะไม่ชอบสิ่งนี้แล้วอะ
ไม่นะคะ ตอนนั้นไม่เคยคิดถึงอนาคตเลยรู้สึกว่าแบบรู้สึกว่าอินอยู่รู้สึกว่าแบบเนี้ยโอเคเลย
เออใช่ไหมนะ moment นี้เราจะรู้สึกว่าแบบโอเคเนาะคือแบบทุกคนเป็นเพราะว่าเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
moment นี้เราก็โอเคนี่นาอันเนี้ยค่ะก็คือ end of history illusion นะคะคือเราจะรู้สึกว่าตัวเราในปัจจุบันเนี่ยค่ะตอนเนี้ยก็คือตัวเราที่สมบูรณ์แล้วเราไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยนะคะแบบเราน่าจะแบบคงเดิมอย่างนี้แหละเราน่าจะชอบอาหารสไตล์เดิมๆไปร้านเดิมๆนะคะแต่จริงๆมันก็ไม่จริงเนาะ
โอ้เออก็ถ้าคิดย้อนย้อนดูก็จริงนะคะแล้วอย่างนี้มีตัวอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีค่ะมีแบบว่าเยอะมากเลยเนาะค่ะคือเอาเราเล่าก่อนละกันว่าทฤษฎีนี้เนาะค่ะเคยมีนักจิตวิทยาทำวิจัยเรื่องนี้เลยล่ะค่ะก็คือในปี 2013 นะคะมีนักจิตวิทยา3ท่านค่ะคนแรกนะคะชื่อจอร์ดี้คอยแบก นะคะแล้วก็มีคุณทิโมธีวิลสันแล้วก็แดเนียลกิลเบิร์ตนะคะได้ตีพิมพ์เป็นงานวิจัยที่ชื่อว่า
อืม
End of History Illusion เลยนะคะในการทดลองครั้งนั้นคือเป็นการทดลองที่ใหญ่มากคือตอนที่แบบอ่านที่ก็รู้สึกว่าโอ้โหเขาจัดงานการทดลองคือใหญ่ขนาดนี้คน7,000คนเนาะค่ะ7,000คนนี่หามาได้
โอ้โห
เออพี่ยังไม่เคยเจอแบบเอาแค่ การทำวิจัยแล้วเราต้องติดต่อคน7,000คนพร้อมกันอ่ะพี่คิดแล้วยังแบบโอ้โหเขาจัดงานใหญ่แบบจัดทำงานวิจัยชิ้นที่ใหญ่มากเนาะค่ะ 7,000คนนี้ก็อายุตั้งแต่18เลยนะคะ18จนถึง 60
โอ้
range อายุเนี่ยก็กว้างมากพอ range อายุกว้างมากในทางงานวิจัยนะคะเราก็จะเห็นแนวโน้มของพฤติกรรมแต่ละช่วงแต่ละช่วงแต่ละช่วงที่เขาเปลี่ยนด้วยค่ะอันนี้มันก็เลยเป็นงานวิจัยที่สามารถแบบดูได้ในหลายหลายพัฒนาการเนาะคะทีเนี้ยเขาก็แบ่งกลุ่มทดลองออกเป็นสองกลุ่มค่ะกลุ่มแรกเขาก็ถามว่าทุกคนเนี่ยเนาะปัจจุบันมีนิสัยค่านิยมแล้วก็ความชื่นชอบอะไรบ้างแต่ละอย่างเป็นยังไงเนาะค่ะเขาก็ถามเหมือนเราก็เช็คเนาะว่าเป็นยังไงแล้วทีเนี้ยย้อนกลับไปเนาะค่ะ10
อืม อืม
ปีที่แล้วเนี่ยค่ะมันเป็นยังไงต่างจากตอนนี้ไหมเนาะระหว่าง10 ปีที่แล้วกับตอนนี้เขามีค่านิยมความชื่นชอบเนี่ยต่างกันไหมประมาณนี้เนาะ
อ่า
พี่ว่าพี่พูดผิดไหม เดี๋ยวนะขออนุญาต เอ๊ะ เขาถามอันแรกเนี่ยถามว่าค่านิยมความชื่นชอบ10 ปีที่แล้วกลุ่มที่สอง ตอบคำถามในปัจจุบัน
คือมันอธิบายยากอะคือหมายถึงว่า
พี่ว่าพี่พูดผิด
แบบ มันเรียกเรียบเรียงคำยากอยากเริ่มตรงเริ่มตรงไหนดีคะได้หมดเลย
เริ่มตรงเขาแบ่งกลุ่มทดลองเป็นสองกลุ่มก็ได้ค่ะ ตัดเป็นกลุ่มทดลอง
โอเค
เอง
ได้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 
เพราะว่าก๊อฟเป็นคนดูก๊อฟค่ะเราขออนุญาตตัดตรงกลุ่มทดลองนะคะ ค่ะ
เอ้ยแล้วพี่ว่าข้างหลังโอเคไหมหนูลืมเบลออะ
โอ้ไม่เป็นไรเลยโอเคมากแบบว่าพี่ว่าแสงนี้มิดีโอเคเลย
โอเค
อ่ะ ต่อไป ค่ะเขาก็แบ่งกลุ่มทดลองนะคะออกเป็นสองกลุ่มค่ะกลุ่มแรกเนี่ยเขาถามทุกคนเนาะคะว่าณปัจจุบันเนี่ยแต่ละคนมีนิสัยนะคะนิสัยของเราค่านิยมแล้วก็ความชื่นชอบเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างแต่ละอย่างเป็นยังไงเมื่อ10
อืม
ปีที่แล้วด้วยนะคะเขาก็แบบให้คิดอย่างนี้เนาะแบบ10 ปีที่แล้วเป็นยังไง ปัจจุบันเป็นยังไงนะคะแล้วก็กลุ่มที่สองเนี่ยค่ะตอบคำถามเดิมเรื่องนิสัยค่านิยมแล้วก็ความชื่นชอบเหมือนกันนะคะในปัจจุบันเขาถามปัจจุบันก่อนและเปลี่ยนจากคำถามที่ย้อนกลับไปในอดีต10ปีที่แล้วที่ถามกลุ่มแรกเนี่ยค่ะเป็นการถามถึงอนาคต10ปีข้างหน้าแบบเหมือนถามที่เมื่อกี้เราคุยกันเนาะว่าเอ๊ะมิลลี่จะชอบอะไรบ้างเมื่อก่อนแล้วจะเป็นเหมือนเดิมไหมเนาะคะในอนาคตอีก 10
อ่า
หน้าเนี่ยแต่ละคนจะคิดว่าตัวเองชอบเหมือนเดิมไหม อายกตัวอย่างพี่ก็อาจจะตอบว่าเออเออเออ10 ปีข้างหน้าเราก็คงมองเห็นภาพเราเป็นนักจิตวิทยาเหมือนเดิมมั้งเราก็นึกไม่ออกเนาะประมาณนั้นเราก็คิดว่าเราคงชอบเหมือนเดิมแหละเพราะตอนนี้เราชอบเราก็น่าจะทำสิ่งนี้ไปอีกสัก10 ปีเนาะประมาณนั้น
อืม
เนี่ยค่ะถามคนทั้ง7,000คนนะคะทั้งตั้งแต่อายุ18ใช่ไหมถึง68แล้วซึ่งเป็นแบบ range อายุที่กว้างมากเนี่ยค่ะเขาก็พบว่าคนที่มองไปในอนาคตคาดเดาความเปลี่ยนแปลงของตนเองไว้น้อยกว่าความเป็นจริงมากค่ะ แบบเราแบบ
อ๋อ
เมื่อกี้ที่พูดเนาะเอ้ยเราก็อาจจะเป็นอย่างเดิมอะอย่างตอนนี้มิลลี่เรียนอะไรอยู่บ้างนะ
อุ้ยตอนนี้เออ หนูเรียนฟิสิกส์หนักมากเลยค่ะแต่จริงๆคิดย้อนกลับไป3 ปีที่แล้วหนูชอบเรียน biology มากเลยอะ
ก็หรอแล้วตอนนี้ชอบไหมอะ
ก็ชอบนะคะแต่ว่า บังเอิญไม่ได้เรียนแล้วอะค่ะ เปลี่ยนมาชอบอย่างอื่นแทนแต่ก็ยังชอบอยู่นะแค่ไม่ได้ทำต่อ
อืม เออเอออันนี้อาจจะต้องดูคือแบบว่าเรา
อืม แปลว่าในอนาคตก็อาจจะเปลี่ยนอีกเนาะ
เป็นไม่ได้ก็อาจจะไปเรียนไบโอเหมือนเดิมก็ได้ ใช่ไหมเพราะเมื่อก่อนเป็นไปได้
อืม
ใช่เพราะว่า
เออไม่เคยคิดเลยนะ
เราแบบจะชอบหรือไม่ชอบใช่ไหมเออก็ไม่เคยคิด
ใช่ค่ะ
กันว่าแบบ อันที่ไม่เคยคิดสุดๆเลยอะก็คือตอนเด็กที่เกลียดเลขมากเป็นนักจิตวิทยาก็อยู่ดีๆก็คือ stat ล้วนงงมาก <laughs> ก็ฉันไม่อยู่ตรงจุด ไหนที่เกลียดเลขมากมิลลี่
<laughs> ใช่สิ
แบบ 25เต็มร้อย จริง
ไม่ล้อเล่น โอ้โห
ๆ 25เต็มร้อย
น่าสิ เพราะมันไม่ใช่แค่เราเนาะแบบ7,000กว่าคนที่เขา
ใช่
ถามเนี่ยคนจำนวนมากก็คือ คาดคะเนว่าอนาคตจะเปลี่ยนน้อยกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงถูกไหมคะ
ใช่ค่ะอย่างยกตัวอย่างเขาก็ถามเป็นช่วงอายุเนาะที่เมื่อกี้เราพูดว่าแบบเออ
อืม
range อายุของคนต่างกันเราจะเห็นช่วงของพัฒนาการนะคะ
อ่า
อย่างกลุ่มแรกเนี่ยค่ะคนที่อายุ20อะเขาก็มักจะคิดนะคะว่าเขาจะชอบอาหารที่กินอยู่ตอนเนี้ยในอีก10 ปีข้างหน้านะคะแต่คนที่อายุ30เนาะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ชอบอาหารที่พวกเขากินตอนอายุ20แล้ว เนี้ยผมก็แบบ
อ่า
เออนะอันนี้น่าสนใจแล้วกลุ่ม30อ่ะทีนี้เขาก็ถามต่อกลุ่มคนที่30เนี่ยมักจะคิดว่าพวกเขาว่าจะยังคบกับเพื่อนสนิท ไปต่อเขาคิดว่าเออเนี่ยเพื่อนสนิทตอนนี้นะตอนที่เราอายุ30เนี่ยเราอ่ะก็สนิทกับเขามากแล้วอายุ30นี่ก็เป็นช่วงที่แบบเออทุกคนทำงานละเริ่มแบบไม่ค่อยมัน stable ละนึกออกไหม30นี้ประมาณหนึ่งเนาะ
อ่า
stable ประมาณหนึ่งเขาก็เลยคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะยังคบกับกลุ่มเพื่อนสนิทที่คบอยู่ไปจนถึง40แต่ว่าคนอายุ40นะบอกว่าเขาไม่ได้สนิทแล้วอะค่ะไม่ได้สนิทกับกลุ่มที่เขาเคยสนิทเมื่อตอนอายุ30 เลยค่ะอย่างเงี้ยเออมิลลี่ยังเป็นเพื่อนที่
อ๋อ อืม อุ้ยเศร้าเนาะ
มีเศร้าหน่อยนิดนึงเออตอนคิดก็แบบเออเออเนาะเพื่อนแบบเพื่อนเราจะหายไปไหมอะไรเงี้ยหมายถึงว่าทุกคนก็แบบแยกย้ายออกไปใช้ชีวิตเนาะ อืมแล้วทีเนี้ยพอ40อะค่ะ40ก็มักจะคิดว่าเขามีความเชื่อต่างๆเหมือนเดิมไปจนถึงอายุ50อย่างยกตัวอย่างเช่นแบบอาจจะยังเป็น
อืม
cat person อยู่ยังชอบแมวอยู่อย่างเงี้ยแต่พอ50อาจจะเปลี่ยนไปเป็นปลูกต้นไม้แล้วก็ได้เนาะค่ะ เพราะว่าตอนอายุ50เนี่ยคนก็บอกว่าเออไม่ได้คิดแล้วก็ไม่ได้เชื่อเหมือนตอนอายุ40แล้ว
เอ๊ะ
อืม
อ๋อแปลว่าอายุถึงแม้จะอายุมากจะ stable แล้วก็ยังมีโอกาสเปลี่ยนแปลงอยู่อีก
ใช่แล้วก็จะเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆเลยโดยเฉพาะในเรื่องของค่านิยมความคิดแล้วก็ value บางอย่างนะคะเปลี่ยนค่อนข้างเปลี่ยน
อืม แล้วนอกจากความคิดส่วนตัวแล้วเนี่ยมันมีอคติในนี้ในมุมอื่นๆไหมคะ
ค่ะมีอาถามมิลลี่ต่อชวนคุยเนาะว่ามิลลี่แบบตอนเด็กๆพวกอุปกรณ์แบบ gadget อะไรที่มิลลี่มีบ้างแบบชอบสุดๆเลยอะค่ะ
เออ นึกถึงแบบอย่างแรกเลยที่มีอะคือ iPod ค่ะ
อืม
แบบเด็กมาก
เด็ก ตอนนั้นมิลลี่รู้สึกยังไงบ้างคะตอนมี iPod อันแรก
ตอนนั้นดีใจมากเพราะว่า คือมันอันเล็กมากๆแล้วมันก็ฟังเพลงได้แบบ แบบซื้อได้ทุกเพลงเลยตอนนั้นแบบตื่นเต้นมาก
อืมเอาตอนนั้นก็ connect ซื้อเพลงคือเห็นมิลลี่ทำท่านึกออกเลยว่ามันคือรุ่นแบบสี่เหลี่ยมอันเล็กแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่สิเดี๋ยวใช่ใช่
อ๋อนึกออกเลยที่แบบสี่เหลี่ยมอันเล็กแล้วมีวงกลมๆตรงกลางรุ่นนั้นใช่ไหมอ๋อ
ใช่
โอ้มันแบบว่า ดีมากเลยเนาะช่วงนั้นใช่ไหมคะ อ่าแล้วทีนี้แบบหลังจากนั้นพอมันเก่าละมิลลี่รู้สึกยังไงกับมันแบบพอมันเปลี่ยนเนาะมันเปลี่ยนรุ่นละ
ก็ รู้สึกว่าแบบ มัน รู้สึกว่ามันไม่เท่เหมือนเดิมเพราะว่ามันใส่เพลงได้แบบเราต้องจ่ายตังค์ซื้อด้วยแล้วก็ เล่นอย่างอื่นก็ไม่ได้เล่นเกมก็ไม่ได้มีแต่เพลงอย่างเดียวอะค่ะ
อ่าจริงๆเหมือนรุ่นนั้นมันจะแบบ connect แบบไว้เลยใช่ไหม ถูกไหม
อืม
อ๋ออะแล้วทีนี้ในอีก10 ปีข้างหน้าคิดว่าโทรศัพท์เราจะทำอะไรได้เพิ่มอีกไหมคะ มันเป็นไม่ออกนะ
แต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเร็วมากก็ไม่รู้แล้วว่ามันจะไปได้ขนาดไหนแต่ว่า เออ ถ้ามันจะเปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยนแบบ เปลี่ยน feature ที่ไม่มีอยู่แล้วไปเลยนะเพราะว่าหนูรู้สึกว่า feature ที่มีอยู่แล้วมันดีที่สุดในแบบของมันอยู่แล้วแบบกล้องมันเหมือนชีวิตแล้วอะเราไม่รู้ว่ามันจะแบบเกินชีวิตจริงไปมากกว่านี้ได้อีกไหมอะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าพวก feature basic basic เนี่ยมันจะ เขาจะพัฒนาอีกยังไงอะค่ะ
จริงเออพี่ก็แบบเอาจริงๆพอลองคิดเรื่องนี้เนาะก็รู้สึกว่าเราใช้ชีวิตแบบกับโทรศัพท์มันทำได้ตั้งแต่แบบตื่นไปจนหลับแล้วอะ นึกไม่ออกนะ
อืม
ว่าแบบมันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะซึ่งอันเนี้ยจริงๆอะเมื่อก่อนเราก็คิดไม่ออกนะอย่างเช่นคนเมื่อก่อนเขาก็คิดไม่ออกนะว่าวันหนึ่งเราจะบินได้อะ หรอกไหมเราจะสามารถแบบเดินทางข้ามโลกกันได้อย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นไปได้ใช่ไหมในยุคนั้นเนาะ เราก็แบบ ในยุคก่อนอะจำได้เลยว่าเหมือนอ่านเจอเนาะค่ะว่ามีคนบันทึกไว้ด้วยว่าเขาคิดว่าม้าเนี่ยแหละคือที่สุดแล้วความเร็วที่สุดในโลกอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเคยแบบอ่านเจออะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบเขาถึงได้เรียกว่าอะไรนะเหมือนกับรถเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นแรงม้าใช่ไหม
อ๋อ อ๋อแรงมา
ความม้าคือที่สุด
จริงด้วย
ใช่ แบบมาคือตัววัดที่แบบที่สุดอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นแบบการเคลื่อนที่ของมาก็คือเร็วที่สุดเขาก็เลยแบบเออเรียกแรงม้า ประมาณนี้เป็นตัว
อ๋อ แปลว่าขนาดเรื่องเทคโนโลยีขนาดเป็น พวกนักวิชาการระดับที่เขาเขียนไว้เนี่ยเขายังคาดการณ์อนาคตไปผิดแล้วก็ คาดการณ์ความเปลี่ยนแปลงต่ำกว่าความเป็นจริงไว้มากเลยนะเนี่ย
ใช่เออแบบนึกไม่ออกเนาะแบบโอ้สักวันหนึ่งแบบโลกมันจะใกล้กันขนาดนี้เราอยู่คนละที่กันขนาดเนี้ยเราก็แบบยังคุยกันได้แบบเห็นหน้ากันแบบชัดเจนเนาะ
อืม
อืม
อืม นั่นน่ะสิเหมือนคนจะรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มันเหมือนผ่านพ้นไปแล้วอย่างเรื่องของม้าก็อาจจะมาจากสัตว์ตัวอื่นเออเชื่องช้าเชื่องช้าแล้วมาเจอม้าเร็วที่สุดเพราะรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วอะค่ะ อืมเหมือนเราจะไม่เคยเห็นความเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่หลังจากนี้เนาะก็น่าสนใจเหมือนกัน
ใช่คือเหมือนกับเราคิดไม่ออกว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเราก็จะคิดว่าเอออนาคตน่าจะเป็นเหมือนเดิมน่าจะชอบคล้ายๆเดิมน่าจะเป็นเหมือนเดิมเนาะค่ะทีเนี้ยมันก็จะมีอคตินี้เนาะมันก็เลยจะมีผลกับเราในชีวิตประจำวันเพราะเราก็จะให้น้ำหนักกับชีวิตในปัจจุบันของเรามากเกินไป ในการตัดสินใจระยะยาว ยกตัวอย่างเช่นแบบ
อื
บ้านการเลือกเรียนการเลือกงานการแต่งงานอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะคิดว่าเออเนี่ยแบบในอนาคตเราน่าจะชอบบ้านแบบเดิมแน่เลยนึกออกไหมเวลาเราเลือกแบบ
อืม
เฟอร์นิเจอร์บ้านอ่ะเราก็จะแบบเอ้ยเราจะอยู่กับเฟอร์นิเจอร์นี้ได้สัก10 ปีแน่เลยอย่างเงี้ยเนาะเราก็อาจจะลงทุนประมาณนี้นะคะหรือว่าแม้แต่การเลือกอาชีพอย่างเงี้ยตอนนี้เราก็อาจจะแบบเฮ้ยเราชอบอันนี้ที่สุดเลยอ่ะเหมือนกับมิลลี่เรียนฟิสิกส์ แล้วแบบโอเรียนแบบเยอะมากก็คิดว่าเฮ้ยมันน่าจะมีผลอะไรในชีวิตของเราต่อไปแน่ๆเลยประมาณนั้นเนาะอืม
อืม ถ้างั้นเวลาเราจะลงทุนกับความชื่นชอบหรือว่าการวางแผนอนาคตเราก็ควรจะคำนึงถึง end of history illusion ไว้นะคะ เพราะว่าเราอะมักจะคิดว่าตัวเองไม่เปลี่ยนไปมากแต่เปลี่ยนมากกว่าที่คิดในอนาคตเสมอดังนั้นเพื่อที่เราจะไม่เสียดายกับการลงทุนที่มากมายอะเราก็ต้องคิดไว้เสมอว่า อะไรอะไรก็เปลี่ยนแปลงได้
จริงค่ะพี่คิดว่าอะอย่างน้อยเราก็เหลือสเปซไว้ให้ตัวเองคือเหมือนว่าเออเราชอบมันนี้แหละเราอยากลงทุนแหละแต่เราก็อาจจะเหลือพื้นที่ไว้ด้วยว่าเออถ้าเกิดเราเปลี่ยนแปลงหรือรู้สึก เอออยากขยับขยายประมาณนั้นแล้วกันเนาะเราจะเป็นยังไงแต่ว่าในมุมของจิตวิทยานะคือพี่ก็เชื่อว่าถ้าเราใช้ชีวิตไปตามแบบยังไงเดียสิ่งที่เราชอบอะค่ะ แล้วสักพักมันก็จะมีทิศทางมันจะมีทางเลือกอื่นซึ่งเราแบบพบว่าเออมันจะไปในทางอื่นหรือว่ามีอะไรมาเพิ่มเติมจากจุดนั้นแล้วเราก็น่าจะเจอเอง ประมาณนั้น
อืม จริงด้วยค่ะโอเคงั้นก็ขอบคุณพี่แมงปอมากเลยนะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ End of History Illusion
ค่ะขอบคุณน้องมิลลี่มากเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อะสวัสดีค่ะ